สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม วันนี้ครับวันที่ 27 กุมภาพันธ์ครับ ผมคัดเน้นๆ 5 คู่มาฝากอย่างเช่นเคย คู่แรกครับเป็นทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาอย่างด้านเลสเตอร์ซิตี้ คู่ที่2ครับเป็นทางด้านโบโลญญาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาอย่างด้านเอซีมิลาน คู่ที่3ครับเป็นทางด้านกิลวิเชนเต้ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาอย่างของทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอน คู่ที่4ครับเป็นทางด้านกาเซียแท็บครับเปิดบ้านต้อนรับการมาอย่างด้านเฟเนบาเช่และคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านกาตาซารายครับเปิดบ้านต้อนรับการมาอย่างด้านคอนยาสปอร์ต ก่อนจะไปรับชมรับฟังครับฝากกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมครับกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางพวกเราส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียวสามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ตอนนี้ครับผมกำลังจัดกิจกรรมแจกเสื้อกีฬาพรีเมียมกระเป๋านาฬิกาลำโพงและเครดิตฟรีให้กับสมาชิกภายในกลุ่มใครสนใจครับคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเลสเตอร์ซิตี้ คู่นี้ครับเตะกันตอนตี 3ตรงครับที่สนามลอนดอนแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อ 0.5/1 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับเวสต์แฮมครับชนะ 1 ครับเลสเตอร์ชนะ 3 และเสมอกันไป 1 เกมนัดล่าสุดครับเลสเตอร์ครับเปิดบ้านอัดไปที่ 3-1 ตารางคะแนนล่าสุดครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับแข่ง 26 ครับชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 12 ได้ 30 เสีย 47 มี 30 คะแนนอยู่ที่ 16 ของตาราง ส่วนด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับแข่ง 26 ครับชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 17 ได้ 25 เสีย 59 มี 17 คะแนนอยู่ที่ 19 ของตารางวันนี้ครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับมาในแผน 3-5-2 ครับมีทางด้านจอร์ดโบเว่นครับกับดูดูดครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ ส่วนด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านเจมมี่วาร์ดี้ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านอาร์ฮิลครับกับบ๊อบบี้ลีดครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นัดล่าสุดครับออกไปเฉือนเอาชนะอาร์เซนอลมาได้ครับที่1-0 ส่วนด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับชนะ 1 แพ้ 4 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านโดนฟอร์เรสถล่มไปที่4-0 คู่นี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านครับดูดีกว่านิดหน่อยครับจากฟอร์ม 5 นัดล่าสุดครับแต่สถิติการเจอกันครับเป็นทางด้านเลสเตอร์ครับดูดีกว่าครับแล้ววันนี้ครับทั้ง 2 ทีมครับมีตัวเจ็บกันทั้งคู่ครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าวันนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ครับอยู่ในฟอร์มที่ย่ำแย่ครับไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือนอกบ้านครับไม่ต่างจากทางเจ้าบ้านครับตอนนี้ก็อยู่ในฟอร์มที่ย่ำแย่เช่นกันครับผมเลยมองว่าคู่นี้ครับน่าจะจบเสมอครับหรือไม่ก็เฉือนกันแค่ลูกเดียวสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 1-0 หรือไม่ก็ 0-0 ครับคู่ที่2ครับเราไปที่ศึกกันโชซีรีอาอิตาลีครับคู่ระหว่างด้านโบโลญญาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาอย่างด้าน AC มิลานคู่นี้ครับเตะกันตอน 5 ทุ่มตรงครับที่สนามเรนันโดอารานาดา แฮนดิแคปครับเปิดไปที่ทีมเยือนครับต่อเสมอ สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับ AC มิลานครับชนะ 2 ครับและเสมอกันไป 3 เกม นัดล่าสุดครับ AC มิลานครับเปิดบ้านเสมอไปแบบสุดมันครับที่2-2 ตารางคะแนนล่าสุดครับโบโลญญาครับแข่ง 25 ครับชนะ 10 เสมอ 11 แพ้ 4 ได้ 38 เสีย 31 มี 41 คะแนน อยู่ที่ 8 ของตาราง ส่วนนั้น AC มิลานครับแข่ง 25 ครับชนะ 11 เสมอ 8 แพ้ 6 ได้ 37 เสีย 26 มี 41 คะแนน อยู่ที่ 7 ของตาราง วันนี้ครับโบโลญญาครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านคาสโตครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านคัมเบียครับกับแดนนาดอยครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุก ส่วนด้าน AC มิลานครับมาในแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกันครับมีทางด้านจิมิเลสครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านเลอาครับกับภูวิสิตครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุกฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านโบโลญญาครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดครับออกไปโดนปาม่าอัดมาที่2-0 ส่วนด้าน AC มิลานครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดครับออกไปแพ้โตริโนแบบเกมพลิกครับที่2-1 คู่นี้ครับถ้าดูจากฟอร์ม 5 นัดล่าสุดครับเป็นทางเจ้าบ้านครับดูดีกว่าครับแต่สถิติการเจอกันครับเป็นทางด้าน AC มิลานครับเหนือกว่าครับคู่นี้ครับถือว่าสูสีครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับเจ้าบ้านครับเพิ่งจะออกไปโดนปาม่าอัดมาที่2-0ครับส่วนด้านทีมเยือนครับก็โดนมาเหมือนกันครับแต่ถ้าวัดกันที่ตัวนักเตะครับและการจบสกอร์ครับผมมองว่า AC มิลานครับดูดีกว่าครับแล้ววันนี้ครับโบโลญญาครับได้เล่นในบ้านครับแต่ผมเชื่อว่าวันนี้ครับ AC มิลานครับน่าจะทำได้ครับและเฉือนเอาชนะไปได้1ลูกสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 1-0 หรือไม่ก็ 2-1 ครับคู่ที่3ครับเราไปที่ศึกโปรตุเกสซุปเปอร์คัพครับคู่ระหว่างด้านกิลวิเชนเต้ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านสปอร์ติ้งลิสบอนคู่นี้ครับเตะกันตอนตี 3:45 ครับแฮนดิแคปครับเปิดไปที่ทีมเยือนครับต่อ 1/1.5 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับสปอร์ติ้งครับชนะ 3 ครับและเสมอกันไป 2 เกมนัดล่าสุดครับกิลวิเชนเต้ครับเปิดบ้านยันเสมอไปแบบไม่มีสกอร์ครับที่0-0วันนี้ครับกิลวิเชนเต้ครับมาในแผน 4-3-3 ครับมีทางด้านคอเรียครับเอดูอาโดครับแล้วก็เบอร์เนโฮครับยืนเป็น 3 ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตู ส่วนด้านสปอร์ติ้งลิสบอนครับมาในแผน 3-4-3 ครับมีทางด้านเควด้าครับคิวมิเลสแล้วก็ลิมเกาครับยืนเป็น 3 ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านกิลวิเชนเต้ครับแพ้รวดทั้ง 5 เกมครับนัดล่าสุดครับออกไปแพ้ให้กับคาซาที่1-0ส่วนทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนครับเสมอ 4 แพ้ 1 นัดล่าสุดครับออกไปยันเสมอ AC พูเตโบครับแบบสุดมันครับที่2-2 คู่นี้ครับผมมองว่าทีมเยือนครับดูดีกว่าครับแต่เกมนี้ครับเป็นแค่บอลถ้วยครับและทีมครับก็มีตัวเจ็บเยอะครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าวันนี้ครับถึงเจ้าบ้านครับฟอร์มจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่เกมนี้ครับเป็นบอลถ้วยครับและผมคิดว่าเจ้าบ้านครับก็ต้องการเช่นกันครับแล้ววันนี้ครับทีมก็พร้อมมากกว่าสปอร์ติ้งลิสบอนครับและผมมั่นใจครับว่าวันนี้ครับเจ้าบ้านน่าจะยันไหว สกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 2-1 หรือไม่ก็ 2-2 ครับคู่ที่ 4 ครับเราไปที่ศึกตุรกีซูเปอร์คัพครับคู่ระหว่างด้านกาเซียแท็บครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเฟเนบาเช่ คู่นี้ครับเตะกันตอน 2 ทุ่มตรงครับที่สนามคาริยอนแฮนดิแคปครับเปิดไปที่ทีมเยือนครับต่อ 0.5/1 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับเป็นทางด้านเฟเนบาเช่ครับชนะรวดทั้ง 5 เกมครับนัดล่าสุดครับเฟเนบาเช่ครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้สบายๆครับที่3-1 วันนี้ครับกาเซียแท็บครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านโซคูครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านเดวิดครับกับโคโลซิกี้ครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุกส่วนด้านเฟเนบาเช่ครับมาในแผน 3-4-3 ครับมีทางด้านเอดินเชโก้ครับเอเนเรซี่ครับแล้วก็ทาดินครับยืนเป็น 3 ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านกาเซียแท็บครับชนะ 1 แพ้ 4 นัดล่าสุดครับออกไปแพ้แท็บซอมสปอร์ตมาแบบสุดมันครับที่3-2 ส่วนด้านเฟเนบาเช่ครับชนะ 3 เสมอ 2 นัดล่าสุดครับออกไปยันเสมอกาตาสลายมาได้แบบไม่มีสกอร์ครับที่0-0 คู่นี้ครับทีมเยือนครับดูดีกว่าเยอะครับทั้งสถิติการเจอกันครับและก็ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับทีมเยือนครับมีตัวเจ็บเยอะครับแต่ยังไงครับก็ยังดูเหนือกว่าอยู่ดีครับวันนี้ครับยังไงก็ชนะครับแต่น่าจะเหนื่อยนิดหน่อยครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 2-0 หรือไม่ก็ 3-1 ครับคู่สุดท้ายครับเป็นคู่ระหว่างด้านกาตาสลายครับเปิดบ้านต้อนรับการมาอย่างด้านคอนยาสปอร์ตคู่นี้ครับเตะกันตอน 2 ทุ่มตรงครับที่สนามแลนด์ปาร์คแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับตอน 1.5 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับกาตาสลายครับชนะ 4 ครับคอนยาสปอร์ตชนะ 1 นัดล่าสุดครับกาตาสลายครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่1-0 วันนี้ครับกาตาสลายครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านโอซิมเฮงครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านฮิวยาร์ดครับกับซาไลครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกส่วนด้านคอนยาสปอร์ตครับมาในแผน 4-1-4-1 ครับมีทางด้านคัมเมอร์ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านเบอร์โดกันครับกับอารันซานครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านกาตาสลายครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านยันเสมอเฟเนบาเช่ไว้ได้ครับแบบไม่มีสกอร์ที่0-0 ส่วนด้านคอนยาสปอร์ตครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดครับออกไปเสมอชีวาสปอร์ตแบบสุดมันครับที่1-1 คู่นี้ครับเจ้าบ้านครับยังอยู่ในฟอร์มที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเดี๋ยวชนะบ้างครับเดี๋ยวแพ้บ้างครับแล้วก็เสมอบ้างเรียกว่าฟอร์มยังไม่ค่อยแน่นอนครับส่วนด้านทีมเยือนครับก็อยู่ในฟอร์มที่ทรงตัวครับกับเปรตที่เปิดมาวันนี้ครับเจ้าบ้านครับไม่มีตัวเก่งอย่างทางด้านโมราต้าครับที่มีอาการบาดเจ็บครับลงช่วยเหลือทีมไม่ได้แต่วันนี้ครับผมก็ยังมั่นใจว่าเจ้าบ้านครับชนะครับแต่ไม่น่าจะชนะขาดสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 2-1 หรือไม่ก็ 3-2 ครับสรุปแนวทางทีเด็ดเฮียปั้นวันนี้ครับคู่แรกครับให้ไปทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับ คู่ที่2ครับให้ไปทางด้าน AC มิลานคู่ที่3ครับให้ไปทางด้านกิลวิเชนเต้ คู่ที่4ครับให้ไปทางด้านเฟเนบาเช่ และคู่สุดท้ายครับไปทางด้านคอนยาสปอร์ตได้เลยครับส่วนใครครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหรือว่าอยากได้ตัว VIP สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ